สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องของผมถัง Airsoftgun นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวปืนแก๊ปนะครับ ก็เป็นปืนแก๊ปพลาสติกล้วนนะครับ ไม่ใช่ปืนแก๊ปเหล็กนะครับผมก็มาดูตัวปืนกันเลยนะครับ แพ็กเกจเนี่ยก็จะมาในแบบถุงพลาสติกธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวกระดาษอยู่ข้างบนนะครับ เขียนว่าแก๊ปกันนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะบอกว่าแก๊ปใช้เป็นแก๊ป8นัด เป็นแก๊ปวงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้แกะไปแล้วนะครับ ก็เปิดดูกันเลยครับ หน้าตาปืนแก๊ปเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นพลาสติกล้วนนะครับ ก็มีคราบเขม่านิดๆนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการยิงไปบ้างแล้วนะครับ ก็เป็นปืนแก๊ปพลาสติกล้วนนะครับ ความแข็งแรงก็จะสู้แบบเหล็กไม่ได้นะครับ รวมถึงความดังก็อาจจะ เบากว่านิดหน่อยด้วยนะครับ เบากว่าแบบเหล็กนิดหน่อยนะครับ ตัวปืนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นทรงโคไพทอนไม่ก็ Smith & Wesson นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นปืนลูกโม่ของ เป็นปืนลูกโม่ทรงอะไรนะครับ เป็นของยี่ห้ออะไรนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าตาเจ้าตัวปืนแก๊ปลูกโม่ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเปิดโม่มาใส่แก๊ปนะครับ ก็ จะเป็นการดึงครับผม ก็ดึงในตัวจุกแดงๆตรงนี้นะครับ ดึงแบบนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆหักลงมานะครับ ก็ข้างในโม่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเอาไว้วางแก๊ปได้นะครับ8นัดนะครับ ก็จะมีคราบเขม่านิดหน่อยๆนะครับ ก็มีคราบเขม่าบ้างนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ทำการยิงไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวโม่นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการยิงนะครับ ก็ กดไกเฉยเลยครับ แค่นี้เลยครับ ส่วนหน้าตาแก๊ปวงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีแดงนะครับ เป็นแก๊ปวง8นัดนะครับ ส่วนวิธีการใส่แก๊ป เวลาจะยิงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับ ก็คือดึงเปิดโม่ครับ ดึงที่จุกแดงนะครับ ดึงลงครับ หลังจากนั้นเราก็นำแก๊ปเนี่ย วางไว้ได้เลยนะครับ วางไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดโม่ครับ แล้วก็ยิงได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ขออนุญาตเอาแก๊ปออกก่อนนะครับ ส่วนหน้าที่นะครับก็สามารถยิงเล่นได้นะครับไว้ปล่อยตัวนักกีฬาไว้ยิงไล่นกได้นะครับอย่างเช่นว่านกพิราบมา ทำรังนะครับเราก็สามารถเอาปืนแก๊ปนี้ยิงไล่นกพิราบได้นะครับไม่มีหัวกระสุนด้วย นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนราคาค่าปืนเนี่ยนะครับก็อยู่ที่20 บาทนะครับตัวนี้ได้มาจากร้านขายของ20นะครับร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับ ส่วนเสียงนะครับก็ดังอยู่ประมาณนึงเลยนะครับก็ ค่อนข้างดังอยู่ระดับหนึ่งนะครับ หน้าตาปืนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ขนาดก็ค่อนข้างเล็กนะครับพอๆกับมือผมเลย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการยิงกันเลยนะครับว่าเสียงจะดังแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ โอเคครับหลังจากที่ไปทดสอบยิงมาให้กับผู้รับชมได้ดูกันแล้วก็เสียงก็ค่อนข้างดังอยู่ประมาณนึงเลยนะครับซึ่งปืนนี้นะครับก็เป็นปืนแก๊ปนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่มีหัวกระสุนนะครับจึงไม่เป็นอันตราย นะครับแต่ก็ผมก็ยิงได้แค่วงเดียวแหละครับเพราะว่าเสียงจะดังรบกวนคนอื่นได้นะครับโอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคำพูดหรือข้อมูลใดผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ